Shoulder ที่เราทำ adduction abduction หรือว่า flex extend เนี่ยนะคะ ถ้าคนไข้เก่งจำได้ไหม เราปรับให้เป็นท่าที่อยู่ในท่าแขนเหยียดตรงนะคะ ตอนที่เราเลคเชอร์นะคะ แต่ตอนนี้ตะกี้นี้ลืมสาธิตไปหนึ่งท่าจำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากท่านี้ สมมติว่าคนไข้ทำแบบนี้ทำได้ดีทำได้ดีแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากตรวจให้ advance ขึ้น เราก็ตรวจ action ของ shoulder flex extend AB boy AD dog ในท่าที่แขนเหยียด นั่นแปลว่าคานคนไข้ยาวขึ้น แล้วก็คนไข้ต้องควบคุมการเคลื่อนไหวของส่วนของข้อศอกร่วมด้วย เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะต้องควบคุมการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้เก่งในท่าเมื่อสักครู่ หนูจับที่เหมือนเดิม joint line ของข้อมือกับงานข้อศอก เดี๋ยวให้คนไข้ยกแขนขึ้นแบบนี้นะคะ พยายามยกเอง อันนี้เป็นการตรวจ active ถูกไหม ไม่ใช่ว่าแปลว่าทำ passive นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย passive ตอนต้นคือการทำ demonstration เดี๋ยวให้คนไข้ทำแบบนี้ พอมาในครั้งที่2 3คนไข้ต้องทำเองนะคะไหนลองยกแขนขึ้นค่ะ พยายามเหยียดศอกให้ตรง ยกแขนขึ้นไปวางชิดหมอน โอเค เอาอีกนิดนึง ชิดหมอน เสร็จแล้วเอาลงด้านล่างค่ะ เอาลงมาด้านล่าง หนูอาจจะตรวจ holding placing สลับกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นเอาลงมาค่ะ แตะที่มืออาจารย์ แล้วลองหยุดไว้ ไหนลองเอาลงมาอีกนิดนึง แล้วค้างไว้นะคะ อันนี้ก็คือ holding เอาลงค่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ ลองกางแขนออกทางด้านข้างแบบนี้ หงายมือขึ้นแล้วยกแขนขึ้นบนนะคะ แล้วหุบแขนเข้าลองอีกทีหนึ่งค่ะ กางแขนออกด้านข้าง กางออกด้านข้าง ข้อศอกให้เหยียดตรง เอาไปชิดหู แล้วหุบแขนเข้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้เก่งก็จากท่างอศอกก็ให้เป็นท่าเหยียดศอกนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราฝึกกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นของ upper limb หรือ lower limb เพื่อนที่เป็นโมเดลอะลองแกล้งๆเป็นคนไข้ว่าเราจะ compensate เราจะขี้โกงอย่างไรอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองถ้าเรามีเวลาเรามาสาธิตกันว่าถ้าเป็นคนไข้จริงเป็นอย่างไร นี้ต่อไปแล้วนะคะ เปิด PowerPoint หรือเปล่าคะ ต่อไปเป็นของ lower limb lower limb ตะกี้ตอนเลคเชอร์เราบอกว่าเราก็เลียนแบบฟังก์ชันของมนุษย์ก็คือการยืนเดินในท่าในช่วงของ stance กับ swing phase นะคะ ตอนที่ PowerPoint ยังไม่มาหนูดูในของตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราตรวจที่ stance stance ก็คือในช่วง 60% ของการที่ weight accept ในท่าลงน้ำหนักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตรวจกล้ามเนื้อเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อกลุ่ม กลุ่ม extensor ของ hip แล้วก็ knee นะคะ เพราะฉะนั้นท่าแรกเราตรวจในท่า hip extend ในท่า bridging นะคะ ในท่า bridging เหมือนเดิมตัว PT อยู่ทางด้านที่เป็นข้าง affected side นะคะ affected side เราจับคนไข้งอเข่างอสะโพก ถ้าคนไข้ทำเองได้ให้เขาทำเอง ถ้าเขาทำเองไม่ได้จับช่วยนะคะ ส่วนข้างนี้สองข้าง ข้างซ้ายงอเข่างอสะโพกขึ้นมาค่ะ อยู่ในประมาณนี้ 45 องศา อย่าขนาดนี้ อันนี้ยากไป อย่าเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มือหนึ่ง fix ที่ข้อเท้า จับแบบนี้ fix ที่ข้อเท้า กดลงเพื่อช่วยให้คนไข้ลงน้ำหนักได้ อีกมือหนึ่งจับที่ข้อเข่านะคะ ข้อเข่า เพราะว่าถ้าคนไข้ไม่มีแรงบางทีเขาจะเป็นยังไงคะ เข่าเขาอาจจะแบะออกไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจับที่ข้อเข่าให้อยู่ในท่า neutral นะคะ เสร็จแล้วบอกคนไข้ว่าเดี๋ยวพยายามกดน้ำหนักลงที่ส้นเท้าสองข้างนะคะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ 1 2 3 อันนี้ก็คือในท่าที่เราเรียกว่า bridging นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการทำงานของกลุ่ม hip extensor คำว่า hip extensor แปลว่า muscle group มี gluteus max มี hamstring มีตัว back ที่เป็น back muscle erector spinae นะคะ บางส่วนนะคะ มี gluteus medius บางส่วน เพราะฉะนั้นเป็น overall ของการทำงาน หนูจะตรวจเป็น pressing กับ holding ก็ยังได้ ยกตัวอย่างเช่น ยกสะโพกขึ้น แล้วค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วเอาสะโพกลงช้าๆ ปล่อยสะโพกลงบนเตียงช้าๆ โอเค ตอนขึ้นเป็นการทำงานแบบ concentric ตอน drop ลงเราบอกว่าให้เขาลงช้าๆ ต้านต่อ gravity เพราะฉะนั้นเป็นการทำงานของ hip extensor เหมือนเดิมแต่เป็นแบบ eccentric นะคะ เพราะฉะนั้นจับที่นี่ จับที่นี่ บอกคนไข้ยกสะโพกขึ้น หนูดู range ด้วยอย่าให้ over range นะคะ รู้ให้ตัวเองต้องรู้ด้วยว่า range คือประมาณไหนประมาณนี้คือ full แล้ว เสร็จแล้วเอาลงช้าๆค่ะ เอาลงช้าๆ ดีค่ะ เอาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ขึ้น แล้วลงช้าๆ โอเค ทีนี้ใน handout จะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะ recheck ว่าคนไข้ทำอ่ะ บางทีเขาใช้กล้ามเนื้อสองข้างมันก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆเราก็แอบเห็นเหมือนกันว่า ถ้าตอนเอาขึ้นคนไข้ใช้ข้างนี้มากกว่า มันก็จะเป็นยังไงคะลักษณะที่หนูพยายามใช้ข้างนี้ให้เยอะขึ้นนะคะ เอาขึ้นค่ะ ขึ้น หนูก็จะเห็นว่าการระดับของ pelvic ของเพื่อนอ่ะสองข้างมันไม่ได้เท่ากัน ดังนั้นเราก็เอ๊ะคนไข้ใช้ข้างมีแรงในการยกก้นขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะ recheck ให้การทำงานเฉพาะด้าน affected side ข้างเดียว โดยการให้ขาข้าง sound side ขาด้านตรงข้ามเราเรียกว่า sound side นะคะ เหยียดออก ให้ขาข้างนี้เหยียดออก แล้วก็เราเช็คการทำงานของกล้ามเนื้อเฉพาะด้านนี้ด้านเดียว นั้นทำเหมือนเดิม มือเรา fix ที่ข้อเท้ากดลงเพื่อช่วยให้คนไข้มี weight bearing อีกมือนึง support ที่หัวเข่ากันไม่ให้คนไข้กระป๊อกแป๊กดีดออกไปข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วบอกคนไข้ว่าพยายามใช้ขาข้างขวา เวลาพูดกับคนไข้อ่ะอย่าใช้คำพูดที่แบบอย่าเอาขาข้างเอามาพาด ทำนู่นทำนี่มันดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ เอาขาขวา เอาขาซ้ายอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแบบนี้นั้นพยายามใช้ขาข้างขวากดน้ำหนักลงที่เตียงนะคะ ขาซ้ายไม่ต้องช่วยนะ แล้วยกสะโพกขึ้นอีกทีหนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นนี้ก็คือเป็นการ recheck ว่าเฉพาะด้าน affected side คนไข้ทำงานได้หรือไม่ โดยที่ขาข้าง sound side อยู่บนเตียง ทีนี้ถ้าคนไข้ขี้โกงทำยังไงหนูว่า มีวิธีการขี้โกงไงบ้าง compensate ยังไงได้บ้างคะ อันหนึ่งแน่ๆ กดขากระด้านมีแรงลงกับเตียง เสร็จแล้วทำยังไงอีก ก็อาจจะใช้การ บิดตัวนะคะ ข้างนี้อาจจะทำงานแต่ข้างนี้ทำงานช่วยด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแต่ละคนลองไปหาวิธีการในการขี้โกงแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีเวลาเอามาสาธิตข้างนอกว่า วิธีการขี้โกงคือเขาเรียกว่าอะไรคะ compensate movement ทำได้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น recheck ว่าขาข้างนี้คนไข้ไม่ได้กดลงกับเตียงนะคะ แล้วก็ใช้ขาข้างนี้ในการทำงานนะคะ ใน handout มีอีกท่าหนึ่งไหมคะที่เป็นท่า advanced ก็คือท่าเอาขาข้าง sound side มาวางไว้ที่ข้าง affected side มีไหมคะ ไม่มีนะคะ งั้นเอาข้างนี้ข้ามไป เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่มีก็คือการตรวจใน inner range เพราะว่า stance phase การรับเอาขาข้างนั้นในการรับน้ำหนัก ใช้การทำงานในช่วง inner range ของ hip extensor ไม่ได้เป็นช่วงของ outer หรือ middle นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเรา drop ขาคนไข้ลงข้างเตียงเดี๋ยวเถิบมาค่ะเถิบมาทางด้านนี้ โอเค drop ขาลงข้างเตียงแล้วหา step มาวาง เดี๋ยวสักครู่เอาขาลงก็ได้ค่ะ ฝึกละ ฝึกละ ค่ะ เพราะฉะนั้นเอา step มาวางข้างเตียง drop ขาลง ให้องศาของ hip อยู่ที่ประมาณ 10-20 องศานะคะ ก็คือให้มีการงอข้อสะโพกขึ้นประมาณสักไม่เกิน 20 องศา ถ้าเกิดว่า neutral เลยไม่มีอะไรทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเซตเอาไว้ ขาตั้งฉาก 90 องศา หนูช่วย support ถ้าไม่มีแรง ไม่มีอะไรละ ใช้อย่างนี้ค่ะ เอาตัวตัวเองนะคะ เอาเข่าตัวเองกันคนไข้ ไม่งั้นเท้าคนไข้ถลายไป fix ที่นี่นะคะ เอามือวางไว้ที่นี่ก็ได้ค่ะ แล้วบอกคนไข้ว่ากดน้ำหนักลงที่ขาข้างขวา ยกสะโพกขึ้น นิดเดียวนิดเดียวเอง นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำงานใน inner range เลียนแบบตอนที่ขาเราอยู่ในท่ารับน้ำหนักช่วงของ weight acceptance ของตัว stance phase นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการทำงานที่เราเรียกว่าเป็น hip extensor inner range เห็นนะคะ drop ขาลงข้างเตียง อย่า drop จนกระทั่งมันไม่มี range ที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้มี slightly flexion นิดนึง แล้วก็ให้คนไข้ยกขาข้างกดน้ำหนักขาข้างที่เป็น affected side สังเกตว่า sound side ห้ามทำงาน สังเกตยังไงว่า sound side ไม่ได้ช่วย สังเกตยังไงคะ
การบินของ
เขาก็จะกดลงมานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหนูมี space พอหนูก็จะจับแบบนี้หนูขอโทษนะลูก จับแบบนี้นะคะนั้นเอามือนี้อยู่นี่ มือนี้เข่ากันเอาไว้ไม่ให้เท้าคนไข้ไถล อีกมือหนึ่ง support ที่เข่ากันไว้ให้คนไข้นะคะ หนูห้ามกดน้ำหนักลงที่มืออาจารย์ปูนะ กดน้ำหนักลงที่พื้นที่ step แล้วยกสะโพกขึ้นหนึ่งสองสามยากไหม ยากเหมือนกันนะคะนั้นเดี๋ยวลองไปทำดูนะคะ ถัดมาค่ะเป็น stance phase ของข้อเข่า เรายืนโดยใช้กลุ่มกล้ามเนื้อของ knee extensor โดยเฉพาะอย่างยิ่ง quadriceps ในการรับน้ำหนัก ซึ่งเป็นการทำงานแบบ eccentric ใช่ไหมคะ ต้านต่อ gravity ต้านต่อ ground reaction force ต้านต่อ weight ที่มันจะทำให้เรา drop ขาลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตรวจการทำงานของที่เราเรียกว่า knee control ซึ่งเป็นการทำงานของ ของ quadriceps ระหว่าง concentric กับ eccentric ดังนั้นวิธีการตรวจคือจับขาคนไข้งอในช่วง inner range ข้อเท้าให้อยู่ในท่านี้นะ neutral อย่าปล่อยให้กลายเป็น plantar flex นะคะ เพราะฉะนั้นจับ neutral support ที่นี่รองใต้ส้นเท้า จับข้อเข่าอยู่ในท่า slightly flex ประมาณ 20 องศา 20 องศา ไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ได้เยอะขนาดนี้ ดังนั้นประมาณ 20 องศาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วบอกคนไข้ว่าพยายามเหยียดเข่า หนูอย่าปล่อยให้คนไข้ ดีดเข่าตัวเองจนกระทั่งกลายเป็นแบบนี้ กลายเป็น hyperextend knee นึกออกไหมคะ ถ้าคนไข้ไม่ control ข้อเข่าเลย แล้วปล่อยให้ drop ไปตาม gravity เข่ามันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ต้อง control นะคะ ดังนั้นค่อยๆเหยียดเข่าออกค่ะ เหยียดเข่าออกแล้วหนูพยายามยั้งเขาไว้ หมายถึงว่าหยุดเขาให้เขาหยุดเอาไว้ที่ เกือบจะ extend สุดนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้กลายเป็นแบบนี้ นะคะ ไม่ได้กลายให้เข่าล็อกแล้วกลายเป็น hyperextend knee ซึ่งปล่อยให้ตกตาม gravity ดังนั้น เอาใหม่นะคะ พยายามเหยียดเข่าออก เหยียดเข่า เหยียดเข่าออก โอเค แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ปุ๊จะพยายามดึงเอางอเข่าหนูเข้าไปแบบนี้ หนูพยายามยั้งไว้อย่าให้ผ่อนเข่าไว้ อย่าให้อาจารย์ดันได้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเอานะคะ เอาใหม่นะคะ เหยียดเข่าออก เหยียดเข่าออก เสร็จแล้วผ่อนเข่าช้าๆ อย่าให้อาจารย์ปุ๊ดึงเข้าไปได้เร็ว ดันเข้าไปได้เร็ว ดีค่ะ ผ่อนเข่าออก เหยียดช้าๆ เหยียดเข่าช้าๆ แค่นี้พอค่ะ เสร็จแล้วผ่อนเข่าช้าๆ งอช้าๆ อย่าให้อาจารย์ปุ๊ผลักเข้าไปได้เร็ว เพราะฉะนั้นทิศทางของมือของอาจารย์คือ จะทำให้เขาต้องงอเข้าไป ถ้าคนไข้ไม่มีแรงสมมติหนูไม่ทำอะไรเลยนะคะ เอาใหม่นะคะ เหยียดเข่าค่ะ คราวนี้หนูไม่ทำอะไรเลยนะคะ อาจารย์ก็จะดึงเขาเข้าไปแค่อยู่ในท่านี้ เขาก็จะถูกทำให้เข่างอได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าคนไข้ตัวไม่ใหญ่ เราใช้แขนข้างนี้ แล้วใช้ body weight พาไปแบบนี้ได้ละ ถ้าคนไข้ตัวใหญ่ใช้สองวิธีอีกมือนึง งัดให้งอเข่านะคะ แล้วก็ใช้ body weight ของเรา อย่าใช้แรงแขนนะไม่งั้นเราหมดแรงแน่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ body weight ของเราในการ move ตัวไปแบบนี้ ให้เข่าเขางอ ตัวเขาเองเขาต้องใช้ eccentric control ในการยั้งเอาไว้ เอาใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ slightly flex ประมาณ 20 องศา ผ่อนเข่าช้าๆ แล้วพอ คราวนี้ยั้งเข่าไว้ ผ่อนเข่าอย่าให้อาจารย์ปุ๊ผลักเข้าไปได้เร็วนะคะ ช้าๆ ค่ะ งอเข่าช้าๆ ดีค่ะ 20 องศาพอ เหยียดเข่าอีกรอบนึง อย่าให้ถึงขนาดเป็น drop เป็น hyperextend นะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ ผ่อนเข่าช้าๆ อย่าให้ดันได้เร็ว อีกทีนึงค่ะ เหยียดเข่า ผ่อนเข่า โอเคค่ะ เอาละค่ะ หนูไปฝึกตรงนี้ของ stance phase มี hip